สวัสดีค่ะ พี่นิดจาก Boomerang AirFares นะคะ วันนี้พี่นิดจะมาขอพูดเรื่องน้ำหนักกระเป๋า ที่การบินไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงในวันข้างหน้านี้นะคะ จาก 30 กิโลเป็น 23 กิโลสำหรับชั้นประหยัดนะคะ ใครที่ต้องการนำสิ่งของกลับไปเมืองไทยให้ญาติพี่น้อง น้ำหนักเยอะๆ รีบซื้อตั๋วกันได้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในวันข้างหน้า คุณจะได้น้ำหนักแค่ 23 กิโล และตอนนี้การบินไทยชาร์จ Extra Access หรือน้ำหนักเพิ่มกิโลละ 62 เหรียญนะคะ หรือเขาอาจจะใช้วิธีอื่น อย่างที่พี่นิดเคยทำสายการบิน Air France มา ก็ใช้ระบบ One Piece System น้ำหนัก 23 กิโลเหมือนกัน ก็คอยติดตามกันนะคะว่าวันข้างหน้าอาจจะเพิ่มได้ 1 กิโล 62 เหรียญ ก็ยังไงรีบมาซื้อตั๋วเครื่องบินกันนะคะ ถ้าใครจะเดินทางช่วงเมษาพฤษภามิถุนาหรือใกล้ที่จะมาถึงนี้นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเขาเปลี่ยนระบบเป็น One Piece System น้ำหนัก 23 กิโล เราก็จะต้องจ่ายเงินเพิ่มมากกว่าปกตินะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็กรุณากดไลค์ กด Follow Facebook ของ Boomerang AirFares ด้วยนะคะ พี่นิดจะได้มาแนะนำแล้วก็แจ้งข่าวสารแล้วก็อัปเดต Information ต่างๆ ในการเดินทางไปประเทศไทยให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ